หรือว่านี่คือคำตอบทำไมน้องต้นข้าวสุปรียา เด็กหญิงวัย สิบสาม ปี ถูกจับตาอย่างหนักในโลกออนไลน์ หลังภาพถ่ายคู่กับแพรวาพัชรี ศิลปินดังแห่งค่าย อาร์ เอ็ม เอส ถูกเผยแพร่ออกมาจนทำให้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์มากมาย ในหมู่แฟนเพลงลูกทุ่งทั่วประเทศ วันนี้ Gossip Buzz มักหมอลำนิมส์จะพาคุณไปเจาะลึกทุกแง่มุมที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังภาพเพียงหนึ่งภาพ ที่อาจกลายเป็นสัญญาณเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญของวงการค่ะ
ใช่ครับคุณผู้ชม เพราะต้องยอมรับว่าเส้นทางของน้องต้นข้าวในช่วงปีที่ผ่านมา ไม่ได้เพียงแต่มีเสียงปรบมือและแสงไฟเท่านั้น แต่ยังเต็มไปด้วยกระแสดราม่าคำวิจารณ์ และคำถามจากแฟนเพลงจำนวนมาก ว่าเด็กหญิงวัยเพียง สิบสาม ปีคนนี้ จะก้าวเดินบนเส้นทางดนตรีลูกทุ่งได้อย่างไร และจะอยู่ภายใต้การดูแลของใคร
ก่อนที่เราจะมาพูดถึงประเด็นร้อนที่หลายคนกำลังจับตามองกันในตอนนี้ ขออนุญาตพาคุณผู้ชมมาอัปเดตคิวงานของน้องต้นข้าวสุปรียา ในเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กันก่อนค่ะ ต้องบอกว่าคิวงานในเดือนนี้ถือว่าค่อนข้างแน่นพอสมควร มีทั้งงานบุญ งานวัด และงานแสดงคอนเสิร์ตตามจังหวัดต่างๆ ทั่วประเทศ แต่ทั้งนี้รายละเอียดที่เห็นในตอนนี้ยังเป็นคิวงานคร่าวๆเท่านั้นค่ะ ซึ่งอาจมีการเปลี่ยนแปลงเพิ่มเติมอีกในภายหลัง แฟนคลับทุกท่านสามารถติดตามข้อมูลที่ชัดเจนและเป็นทางการได้ที่เพจ Facebook ต้นข้าวสุปรียา ซึ่งทีมงานจะมีการอัปเดตแจ้งอีกครั้งเพื่อให้ทุกคนได้ไปตามเจอไปให้กำลังใจ และส่งมาลัยให้ถึงมือน้องต้นข้าวได้อย่างถูกวันถูกเวลาค่ะ
เหมือนมีการพูดถึงประเด็นใหญ่ที่กำลังถูกจับตามองในตอนนี้นะครับ ผมขอพาแฟนๆทุกคนมาอัปเดตคิวงานเดือนตุลาคมของน้องต้นข้าวสุปรียากันก่อนนะครับ บอกเลยว่าเดือนนี้น้องต้นข้าวเดินสายแน่นเกือบทั้งเดือน ทั้งงานวัดงานวาและงานบุญสำคัญทั่วประเทศ เปิดตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคม ที่เขื่อนวชิราลงกรณ์จังหวัดกาญจนบุรี สาม ตุลาคม วัดราชธานีเมืองสุโขทัย สี่ ตุลาคม ตลาดเช็คอินเก่าจังหวัดระยอง หก ตุลาคม วัดโคกบำรุงราชบุรี เจ็ด ตุลาคม ริมแม่น้ำเจ้าพระยาอำเภอป่าโมกอ่างทอง และยังมีอีกหลายคิวที่ทยอยแน่นไปจนถึง ยี่สิบเก้า ตุลาคม ที่วัดตาผาจังหวัดราชบุรี เรียกได้ว่าไม่ว่าจะภาคเหนือภาคกลางหรือภาคตะวันออก แฟนคลับก็มีโอกาสได้เจอน้องต้นข้าวกันแบบทั่วถึงจริง ๆ ครับ อย่างไรก็ตาม ตารางนี้ยังเป็นเพียงตารางงานคร่าวๆเท่านั้นนะครับ ถ้าใครไม่อยากพลาดการอัปเดตแบบวันต่อวันว่า น้องต้นข้าวจะไปที่ไหนเวลาไหน ต้องติดตามได้ที่เพจทางการสองเพจนี้เลยครับ คือต้นข้าวสุปริยาเพจหลัก และต้นข้าวสุปริยาเพจจริง เพราะทุกการอัปเดตงานจริง ๆ จะประกาศให้แฟน ๆ ได้ทราบผ่านเพจนี้เท่านั้นครับ
ก่อนหน้านี้มีเสียงลือเสียงเล่าอ้างมานานค่ะว่าน้องต้นข้าวจะเข้าสังกัดค่ายเพลงหรือไม่ เพราะคิวงานที่แน่นทุกวัน รายการทีวี งานวัด งานบุญประจำปี ไปจนถึงเวทีระดับประเทศ สะท้อนว่าเธอไม่ได้เพียงเป็นนักร้องหน้าใหม่ แต่กำลังจะกลายเป็นปรากฏการณ์ของวงการลูกทุ่ง ซึ่งตามปกติแล้วศิลปินที่มีตารางงานหนาแน่นเช่นนี้ มักจะมีค่ายคอยดูแล แต่สำหรับต้นข้าวคำตอบยังคงเป็นปริศนามาตลอดค่ะ
กับและภาพถ่ายล่าสุดที่เธออยู่เคียงข้างแพรวาพัชรี ศิลปินในสังกัด อาร์ เอ็ม เอส กลับกลายเป็นเชื้อไฟให้ข่าวลือกลับมาร้อนแรงอีกครั้ง บางคนตั้งคำถามว่า นี่คือสัญญาณว่าเธอกำลังจะเข้าสู่ อาร์ เอ็ม เอส หรือไม่ ขณะที่บางส่วนมองว่านี่เป็นเพียงการถ่ายรูปธรรมดาในฐานะพี่น้องร่วมวงการเท่านั้นครับ
ถ้าไปดูคอมเมนต์ใน Facebook นะคะคุณผู้ชมจะเห็นว่าแฟนคลับเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันอย่างคึกคักจริงๆค่ะ หลายคนตีความภาพนี้ไปในทิศทางเดียวกันว่า ต้นข้าวกำลังถูกจับตามองจากค่ายใหญ่ เพราะการได้ถ่ายภาพร่วมกับศิลปินดังอย่างแพรวาพัชรี ไม่ใช่เรื่องธรรมดาแน่นอน ขณะเดียวกันก็มีคอมเมนต์จำนวนมากที่สะท้อนให้เห็นถึงความรู้สึกอบอุ่น สดใสและน่ารักของทั้งคู่ เช่นมีแฟนคลับคนหนึ่งเขียนไว้ว่า น้องสาวตัวเล็กกับพี่สาวตัวจริงของวงการลูกทุ่ง หรืออีกคอมเมนต์ที่บอกว่าแพรวาและต้นข้าว คู่นี้เหมาะสม น่ารัก สดใสดูแล้วอบอุ่นใจนอกจากนี้ยังมีอีกหลายข้อความที่เน้นย้ำไปในทำนองเดียวกันว่า แค่ภาพเดียวก็สามารถสร้างความสุขให้กับแฟนเพลงได้มากมาย และยิ่งทำให้หลายคนเฝ้าติดตามว่า นี่เป็นเพียงภาพแห่งความประทับใจหรือว่าเป็นสัญญาณสำคัญที่อาจจะนำไปสู่ก้าวใหม่ ในเส้นทางการเป็นศิลปินของต้นข้าวในอนาคตค่ะ
และมีอีกเสียงหนึ่งที่น่าสนใจครับคุณผู้ชม บางคนบอกว่าการที่ศิลปินรุ่นพี่อย่างแพรวาพัชรี ยอมถ่ายภาพคู่กับน้องต้นข้าว ไม่ใช่เพียงแค่ภาพถ่ายธรรมดา แต่นั่นคือสัญญาณสำคัญที่บอกกับทุกคนว่า เธอได้รับการยอมรับในฝีมือ และได้รับการมองเห็นจากรุ่นพี่ในวงการครับ เพราะอย่าลืมนะครับว่า ศิลปินรุ่นพี่อย่างแพรวาพัชรี ผ่านเวทีใหญ่ ๆ มานับไม่ถ้วน การที่เธอเลือกจะยืนเคียงข้างและยอมถ่ายภาพกับน้องต้นข้าว ย่อมไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่สะท้อนถึงการมองเห็นศักยภาพ และอนาคตที่กำลังสดใสรออยู่ ไม่ว่าต้นข้าวจะสังกัดค่ายหรือไม่ก็ตาม แต่วันนี้เธอได้กลายเป็นน้องสาวของวงการลูกทุ่งไทยไปแล้ว และนั่นคือคำยืนยันจากทั้งแฟนคลับ และคนในวงการที่พร้อมจะส่งกำลังใจให้เธอก้าวเดินต่อไปบนเส้นทางสายดนตรีนี้ครับ
คำถามคือถ้าวันหนึ่งต้นข้าวตัดสินใจเข้าสังกัดค่าย อาร์ เอ็ม เอส จริงๆ ผลลัพธ์จะเป็นอย่างไร ข้อดีคือเธอจะมีทีมงานมืออาชีพคอยดูแล มีเวทีใหญ่รองรับ และมีโอกาสผลักดันสู่ตลาดเพลงระดับประเทศ แต่ในอีกมุมหนึ่งเธออาจสูญเสียความอิสระบางส่วนที่ทำให้แฟนคลับรักและผูกพันมาตั้งแต่เริ่มแรกค่ะ
แต่ถ้าเธอยังเลือกเป็นศิลปินอิสระ ข้อดีคือสามารถตอบรับคิวงานได้อย่างอิสระ ทำให้ยังคงความใกล้ชิดกับแฟนเพลงได้เหมือนเดิม แต่ก็ต้องยอมรับว่าเส้นทางนี้เต็มไปด้วยความเหนื่อยยาก ทั้งร่างกายเวลาและแรงกดดันจากรอบด้าน ที่ไม่ใช่เด็กทุกคนจะรับไหว
แต่สิ่งหนึ่งที่ไม่ว่าจะอยู่ในสังกัดหรือไม่ น้องต้นข้าวก็ยังคงได้รับอย่างทุ่มท้นนั่นก็คือ แรงสนับสนุนจากแฟนคลับที่ยิ่งใหญ่และจริงใจที่สุดค่ะ เพราะไม่ว่าจะไปแสดงที่ไหน ภาพที่เราเห็นคือแถวแน่นขนาดของผู้คนที่โบกป้ายไฟ แห่กันมาร้องตามทุกบทเพลง เสียงเชียร์ดังไปทั่วเวที ราวกับกำลังอยู่ท่ามกลางครอบครัวใหญ่ ที่พร้อมจะมอบพลังใจให้เธออย่างไม่สิ้นสุด หลายคนอาจมองว่านี่แหละค่ะคือเสน่ห์ที่แท้จริงของน้องต้นข้าว ไม่ได้มีเพียงแค่เสียงร้องอันไพเราะ แต่ยังมีความอบอุ่น ความจริงใจ และความใกล้ชิดกับแฟนคลับ ที่ทำให้ทุกการแสดงกลายเป็นเหมือนงานรวมญาติมากกว่าจะเป็นเพียงคอนเสิร์ตทั่วไปค่ะ และนี่คือเหตุผลสำคัญที่ทำให้ไม่ว่าอนาคตเธอจะเลือกเดินบนเส้นทางไหน ต้นข้าวก็จะไม่เคยเดินเพียงลำพังเลยค่ะ
จนทำให้หลายคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ไม่ว่าวันนี้คำตอบจะเป็นอย่างไร แต่ต้นข้าวก็คือนักสู้ตัวจริง ที่กำลังเดินบนเส้นทางสายดนตรีด้วยหัวใจ และภาพถ่ายกับแพรวาพัชรี อาจไม่ได้เป็นเพียงภาพถ่ายธรรมดา แต่อาจคือการเปิดประตูสู่บทใหม่ในชีวิตของเธอก็เป็นได้ครับ
หรือว่านี่คือคำตอบที่หลายคนรอคอยว่าทำไมต้นข้าวถึงถูกจับตาหนักขึ้นเรื่อยๆ หลังภาพถ่ายกับศิลปินดังแห่ง อาร์ เอ็ม เอส ถูกเผยแพร่ คุณผู้ชมล่ะคะคิดว่าภาพนี้กำลังบอกอะไรเรา คำตอบอาจอยู่ในอนาคต แต่ที่แน่ๆ วันนี้เด็กหญิงวัย สิบสาม ปีคนนี้ได้พิสูจน์แล้วว่าเธอไม่ใช่นักร้อง แต่คือความหวังใหม่ของวงการลูกทุ่งไทยค่ะ
ติดตามเธอได้ต่อที่ทุกเวที และที่นี่ GOSSIP BUZZ มักหมอลำนิวส์เราจะพาคุณเจาะลึกทุกเบื้องหลังที่คนอื่นไม่กล้าพูด ขอบคุณสำหรับการรับชม แล้วพบกันใหม่ในทุกข่าวร้อนแรงก่อนใคร